ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองเดินทางมาถึงจุดแตกหัก ญี่ปุ่นเข้ายึดปักกิ่งได้แล้ว และกำลังจะเตรียมเข้ายึดเซี่ยงไฮ้ แต่เจียงไคเชกจะไม่ยอมเสียเซี่ยงไฮ้อีกเป็นเด็ดขาด เขาบัญชาการให้รักษาเซี่ยงไฮ้ไว้จนสุดความสามารถ จีนนำกำลังทหารส่วนใหญ่เข้าต้านทานทัพญี่ปุ่นในยุทธการเซี่ยงไฮ้ นักข่าวต่างประเทศบางคนถึงกับขนานนามยุทธการนี้ว่า สตาลินกราดแห่งแยงซีเกียง แม้ยุคนั้นเมืองเซี่ยงไฮ้บางส่วนจะเป็นพื้นที่เช่าของต่างชาติ แต่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของจีนที่สำคัญ สถานที่ที่ถูกเลือกใช้ให้เป็นป้อมปราการด่านสุดท้ายที่ยันกองทัพญี่ปุ่น ก็คืออาคารที่มีชื่อว่าโกดังสี่ห้าง เป็นโกดังธนาคารของจีนสี่แห่งร่วมกันสร้างขึ้น มีความสูงทั้งหมด หก ชั้น และมีพื้นที่ใช้สอย สองหมื่น ตารางเมตร การเลือกอาคารแห่งนี้เป็นยุทธภูมิมีข้อได้เปรียบหลายอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ ตัวโกดังมีโครงสร้างแข็งแรงและแน่นหนา ไม่สามารถยิงเข้าได้ง่ายๆ ที่ตั้งของอาคารนั้นอยู่ติดกับเขตเช่าของอังกฤษ ทำให้ญี่ปุ่นไม่กล้าโจมตีด้วยปืนใหญ่ และการที่โกดังแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำ ทำให้เหตุการณ์สู้รบอยู่ในสายตาของชาวจีน รวมไปถึงสำนักข่าวมากมายที่สามารถจับจ้องได้อย่างถนัดตา นอกจากนี้เมืองเซี่ยงไฮ้ยังอยู่ในสายตาของผู้คนทั่วโลก เขตเช่าของอังกฤษและสหรัฐอเมริกาก็อยู่ห่างจากสมรภูมิแม่น้ำซูโจวแห่งนี้ไปเพียงเอื้อมมือคว้า และถ้าจะต้องถอนทัพทั้งที ทำไมไม่เปลี่ยนความพ่ายแพ้ครั้งนี้ให้เป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ผลของการต่อสู้ที่โกดังสี่ห้างกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ชาวจีนในเขตเช่าอังกฤษมองดูการต่อสู้สี่วันด้วยความเคารพ พวกเขาส่งเสียงให้กำลังใจ ช่วยกันส่งสัญญาณผ่านข้อความขนาดใหญ่ หากมีการโจมตีของฝ่ายญี่ปุ่น เงินทุนและเสบียงอาหารมากมาย ถูกบริจาคเพื่อสนับสนุนทหารในโกดัง หนึ่งในของบริจาคที่มีความหมายกับกองทหารมากที่สุด ก็คือธงชาติจีน ที่ถูกนำเข้าไปโดยยุวชนทหารหญิงวัยเพียง สิบสี่ ปี ภาพของธงชาติจีนที่ถูกเชิญขึ้นเสาไม้ไผ่ ได้กลายเป็นข่าวดังนับตั้งแต่วันนั้น วีรกรรมการต่อสู้ในโกดังได้ปลุกใจชาวจีนนับล้าน ภาพธงชาติจีนอยู่ในข่าวหน้าหนึ่งทั่วโลก อังกฤษเริ่มเกรงว่าหากการต่อสู้ยืดเยื้ออาจส่งผลกระทบมาถึงเขตเช่าของตนเอง จึงได้อาสาเจรจาขอให้ญี่ปุ่นยอมให้ทหารจีนอพยพออกจากโกดังข้ามมายังเขตเช่า โดยได้รับการการันตีจากฝ่ายญี่ปุ่นว่าการถอนทหารจะเป็นไปอย่างปลอดภัยและไม่มีการโจมตี แต่ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ทันทีที่ทหารจีนเริ่มเดินข้ามสะพาน ฝ่ายญี่ปุ่นกลับละเมิดสัญญาและทำการระดมยิงทหารจีนอย่างหนัก ทหารอังกฤษเห็นว่าญี่ปุ่นเล่นไม่ซื่อ จึงเริ่มเปิดการยิงสวนกลับ ทั้งที่ขัดกับคำสั่งของกองบังคับบัญชาที่ต้องการให้อังกฤษวางตัวเป็นกลาง การยิงโต้ตอบของสองฝั่งส่งผลให้ทหารอังกฤษเสียชีวิตไปสี่นาย และได้รับบาดเจ็บอีกหกนาย ตามรายงานของฝ่ายอังกฤษ มีทหารจากโกดังสามารถข้ามแม่น้ำมาได้สำเร็จเป็นจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก นาย เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่านักรบ แปดร้อย ส่วนเรื่องราวในหนังจะเหมือนหรือแตกต่างจากประวัติศาสตร์อย่างไร ลองไปหาชมกันได้นะคะ และถ้าหากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ